สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝาก เอฟ ซี กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะอยู่ในส่วนของแอป Line นะคะ เราจะมาพูดถึงเพื่อนนะคะ เพื่อนมาจากไหนนะคะ เยอะแยะมากมายทั้งๆที่เราไม่ได้เชิญหรือว่าเราไม่ได้แอดเพื่อนนะคะ แต่เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องการแบบนี้ค่ะ เราจะเข้าไปตรวจเช็คหรือว่าไปกดปิดยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แชทนะคะ เราเข้าไปที่หน้าหลักที่เป็นรูปบ้านนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปที่บวกค่ะ กดเข้าไปที่บวกนะคะ เห็นไหมคะว่า เพื่อนนะคะ การเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญได้หลายทางนะคะ คุณจะเชิญเห็นไหมคะ ข้างล่างก็มีเพื่อนที่คุณไม่รู้จัก หรือว่าอาจจะรู้จักบ้างนะคะ เพื่อนที่ไม่รู้จักมาจากไหนก็มาจากที่คุณไปตั้งค่าไว้นะคะ การเชิญเพื่อนก็เชิญได้หลายทางก็อย่างเช่นก็ เอส เอ็ม เอส อีเมล WhatsApp หรือว่า Facebook นะคะ การเชิญนะคะ หรือว่าจะไปที่ คิว อาร์ Code นะคะ ไปที่ คิว อาร์ Code เราก็กด คิว อาร์ Code ของเรานะ ก็สามารถส่งบันทึก บันทึกก็ส่งให้เพื่อนทีหลังได้ หรือว่าจะกดส่งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นแอปอื่นๆนะคะ เห็นไหมคะ แอปอื่นๆ หรือว่าแอปที่คุณมีอยู่ค่ะ ก็สามารถส่งให้เพื่อนได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ ไอ ดี นะคะ ใครที่ตั้ง ไอ ดี Line ไว้ก็สามารถให้เพื่อนได้แล้วก็เข้าไปแอดได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์เราก็กดคลิกที่หมายเลขโทรศัพท์เราก็ค้นหานะคะ ส่วนบินจะเข้าไปที่ ไอ ดี นะ ให้แอดได้ที่ ไอ ดี Line นะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนเยอะแยะมากมายนะคะ มาจากไหนนะคะ แค่คุณกด กดเลื่อนขึ้นค่ะ กดเลื่อนขึ้นแล้วเราก็ไม่อนุญาตนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือไม่อนุญาตนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะอนุญาตเราก็กด เห็นไหมคะ ก็คืออนุญาตแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปปิดไม่อนุญาตนะคะ ก็เข้าไปปิดได้เลยนะ คือเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ คือไม่ ไม่อนุญาตเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะ เราก็เข้าไปกดปิดได้เลยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็มีความรู้ดีๆมาฝากกันไว้แค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ยังจะอยู่ในส่วนของโทรศัพท์เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ